วันนี้นะครับจะมาอธิบายช่องโหว่หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Local File Inclusion นะครับผม
JT Pentester.
สวัสดีครับก็อยู่กับผม JT Pentester นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่อง Web Application Security กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะมาอธิบายช่องโหว่หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Local File Inclusion นะครับผมหรือว่าเราเรียกว่า File Inclusion ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายช่องโหว่นี้แบบเร็วๆภายใน 5 นาทีกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราพามาเรากดตรงนี้ก่อนนะครับผมตรง category เนี่ย กดเข้าไปเลยปุ๊บ อันนี้เรากดอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นpainting แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ใช่ เออ ใช่ใช่แบบนี้แหละ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่รูปภาพด้วยนะครับผมนี่แบบนี้ เราจะสังเกตได้ว่าตัวเว็บไซต์เนี่ย มันจะเรียกไฟล์ออกมา มันจะเรียกไฟล์นะครับผม มันจะดึงรูปออกมาจากโฟลเดอร์ path นี้นะครับผมนี่ path นี้เนาะ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับผมก็คือ 1 เป็นแบบ local file inclusion นะครับผม อันนี้ก็คือการอ่านแบบข้อมูลนะครับผมผ่าน ตัวเว็บไซต์เนี่ย ผ่านหน้านี้เลยนะครับผมแบบผ่านที่เรียกไฟล์ออกมาจากเครื่องเนี่ย กับอันที่ 2 ก็คือ remote file inclusion ตัว remote file inclusion เนี่ยจะเป็นทำการแบบ เหมือน reverse shell ครับ เป็นทำให้เรารีโมทเข้า เครื่องที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับผม แต่อันนี้เราจะมาสาธิต เป็น local file inclusion นะครับผมเนื่องจาก ตัว remote file inclusion เนี่ย ผม ยังไม่ได้ลองนะครับผม โอเค ให้เราเปิด เดี๋ยวเราลองก่อนก็ได้ อันนี้คือมันถอยหลังมาสอง path นะผม นี่มันอยู่สอง path เนาะ เราก็จะถอยหลังออกมาสอง path นะผม นี่แบบนี้นะ แล้วก็ใน Linux เนี่ยมันจะมีไฟล์ที่เป็น default ครับผมชื่อว่า etc passwd นะครับ เราพิมพ์มาเนี่ยเราสังเกตว่าเราจะไม่เจออะไรนะครับผมนอกจากจุดสีขาวเนาะ จริงๆเนี่ย flag มันจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีอยู่แล้วแหละ แต่มันแค่ซ่อนเอาไว้นะครับผมเรากด inspect ดูได้นะครับผมinspect ตรงนี้เนี่ยจะคลิกขวากดตรงนี้หรือว่าจะกด F12 ก็ได้นะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมตรงนี่เห็นไหม แล้วเราลองแบบสมมุติเราพิมพ์เป็นผิดผิดแบบนี้นะผมมันก็จะไม่ขึ้นเนาะ นี่นะผมเวลาเราพิมพ์ผิดเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะผมมันจะขึ้น error แทนนะครับ นี่ก็จะมี error บอกว่า fopen เนี่ย มันบอกว่าไม่เจอไฟล์นะผมนี่ ปุ๊บแล้วก็เราพิมพ์ passwd ไปนะผม มันก็จะเจอเป็นแบบที่เก็บไฟล์นะผมตัว passwd เนี่ย ไอตัว passwd นะครับ มันก็เปรียบเสมือนที่เก็บ เอาไว้เก็บชื่อ user นะผมก็จะเป็น user root นี่ user root ก็เป็นสิทธิ์สูงสุดนะผมแล้วก็เป็น daemon เป็น game man อะไรก็ว่าไปนะผมก็จะมี www data นี่ด้วยเนาะโอเค หรือว่าใครที่ไม่อยากจะ inspect ดูเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่ง curl ได้นะผมนี่ให้เราเปิด cmd เนาะ เราอาจจะใช้คำสั่ง curl อ่านไฟล์ก็ได้นะผมนี่แบบนี้นะครับ curl ฟึบอ่านไฟล์ฟึบ นี่เห็นไหมครับว่า curl เนี่ยมันก็จะส่งค่า response เนี่ยกลับมาที่เครื่องแล้วนะผมทำให้ เราสามารถอ่านไฟล์ได้นะครับผม โอเคช่องโหว่นี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยมันสามารถ เดี๋ยวเราจะสรุปไปฟังกันนะครับผมตัวช่องโหว่ File Inclusion เนี่ย จะมีตัว Local File Inclusion นะครับผมที่สามารถอ่านไฟล์ในเครื่องได้ ในกรณีนี้เนี่ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็น Linux นะครับผมแล้วก็จะทดสอบโดยการอ่านไฟล์ passwd นะครับอันนี้เป็น basic อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติเราอ่านไฟล์ passwd ได้เนี่ย แล้วเราลองไปอ่านไฟล์อื่นเนี่ย ถ้าเราอ่านได้เนี่ยอาจจะเป็นช่องโหว่ที่ร้ายแรงนะผมแต่ในที่นี้เนี่ยเราจะไปลองอ่านไฟล์ host ดูนะครับผม host แบบนี้ปุ๊บแล้วกดอ่านดูนะครับผมปรากฏว่ามันอ่านไม่ได้แสดงว่ามันอาจจะไม่มีนะผมไม่มีไฟล์ host เนาะ passwd เราลองไป passwd ใหม่ นี่ผมอาจจะลองนะผมอาจจะลองให้มันไปแล้วก็ ls ดูนะครับผมนี่ โอเคอันนี้มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมนี่แสดงว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับผมมันสามารถอ่านได้แค่ไฟล์ในเครื่องเนี่ย ถ้าเรามุดมันอ่านได้แค่ไฟล์ในเครื่องเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นช่องโหว่ที่ชื่อว่า ไฟล์ local file disclosure แทนนะผม ตัว local file disclosure กับตัว local file inclusion เนี่ยมันต่างกันยังไงตัว local file disclosure เนี่ย มันสามารถอ่านได้อย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้แต่ตัว local file inclusion เนี่ย เราสามารถอ่านสามารถเหมือนทำกับเขาเรียกว่าการ reverse shell ได้อะไรประมาณนี้นะผม โอเคนะครับสำหรับ ช่องโหว่ตัว File Inclusion ก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ